เสร็จภารกิจครับ ความร้อนบวกความชื้น มีออกซิเจนเป็นตัวช่วย ก่อเกิดชีวิตครับ แต่ว่ามันบ่ง่ายขนาดนั้นเด้ครับ มันถึงมีนิวเคลียสมา ซีเรียสมาอีก ก็คือความสมดุลนะครับ อันนั้นก็บ่ต้องไปเว้าถึงหรอกครับ ความง่ายๆ เลยก็คือ ใจเจ้าเที่ยงปานใดนะครับ เว้าสู่ฟังสู่คนนะครับ เจ้าย้านอยู่บางเทื่อนั่นก็ได้ ย้านหมู่ว่าได้น้อยกว่าหมู่ ย้านอีโก้สูงจั่งซั้นจั่งซี้ โลกออนไลน์พาไป คิดว่าเจ้าของเป็นศูนย์กลางแม่นบ่ล่ะครับ นั่นล่ะครับ ผมก็เคยเป็นครับ ผมก็เลยฮู้ ไทป่ามันเนาะครับ มีจักว่าจักคนเนาะ แต่ว่าลานมันน่ะ เขามีอยู่จักลานครับ เขาสิบ่คุยกันง่ายกว่าบ่ครับ นั่นล่ะครับ พากันไปนั่น เสียทรงเสียเปรียบครับ แต่ว่าสิเว้าอันหนึ่งสู่ฟังเด้อครับ ย้ายลานมัน มันยากยากเด้อครับ เขาบ่กินเจ้าของผู้นั้นดอกครับ เขาก็เบิ่งคนอยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะครับ อยู่ใกล้ไสขายนั่นครับ แล้วก็อย่าไปตั๋วกันหลาย เจ้าของตั๋วเจ้าของเองหลายๆ ครับ ถามใจเจ้าของเบิ่งครับ ให้ผม 100 กว่าไร่นะครับ มีรถมีลา มีจั่งซี้ มีพี่มีน้อง ฝุ่นเปียกผมยังย้ายได้เลย ยังว่าขายได้แพงกว่าข้อยนะครับ ผมก็หัวขวนโลดแล้วครับ มันก็มียามขึ้นยามลงครับ แต่ว่าคันสิให้มันรวยบาดเดียวเก่งบาดเดียวมันเป็นไปบ่ได้ แม่นบ่พี่น้อง สิเป็นพญาได้ก็ต้องเป็นขี้ข้ามาก่อนครับ ผมย่างกราบตีนเขาเจ้ามาอ้อมบ้านหลายเทื่อแล้วครับ เขาพ่อเพิ่นให้เฮ็ด อันนี้ก็โจทย์หนึ่งนะครับ ของชีวิตพวกผม เอาฝุ่นเปียกมาให้ยายจั่งซี้ล่ะครับ ท่านเมียตั๋วลูกไพร่ว่าสิขายว่าซั่น ให้พี่น้องสิซื้อว่าซั่น นั่นแหละครับ ก็ถือว่าที่ผมเว้านี่ เพราะว่าถือว่าเป็นยังบุญยังคุณ บุญพาวาสนาส่งได้เบิ่งแทนเพิ่น ได้เว้าสู่ฟังเห็นปัญหาหลายๆ นะครับ แต่ผู้ข้าพ่อผมบังคับบ่ให้รถมาไถให้จักคันเลยครับ ผมก็บ่เฮ็ดให้ ผมขี้คร้าน เสียเวลาหลับเวลานอนผม ผมเฮ็ดหยังก็พอกินนะครับ กินบ่หลาย อยู่บ่ยากครับ ให้อยู่หม่องใดก็ได้ ว่าแต่มีใจตรงกัน ฮักกันอีหลีครับ อีโก้สูง ตั๋วหน้าตั๋วหลัง ย้อนว่าอัตตานั่นล่ะครับ อัตตาแปลว่าหยังครับ เป็นค่าเลขบ่ครับ บ่แม่นครับ ข้าราชการก็คิดว่าเจ้าของเรียนเก่งกว่าหมู่ ครูก็ว่ากูสอนมา มันสิเก่งกว่ากูได้จั่งใด นายฮ้อยก็ว่ากูค้าขายให้หมู่สูได้ดีแล้ว พวกขี้เหม็นขี้แข้วก็คาแต่เมาแทนผู้นั้นผู้นี้ เว้าพื้นคนเบิดบ้านบ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้เฮ็ดได้สร้างหยัง เขาเอิ้นว่าเมาแทนครับ เห็นคนเมาเหล้าก็เมาแทนเขาเจ้า เห็นคนเมานั่นก็เมาแทนเขาเจ้าครับ ผู้ลางคนยังผ้าโพกหัวไปเมานำเขาเซยพู้น เสียสถาบันครับ พวกว่าจั่งซั้นนะครับ เว้าซื่อๆ ซะครับ ก็เป็นคนธรรมดาครับ ผมก็คือกันครับ ตอนนี้ขอแม่ทันได้ให้อยู่ <laughs> ฟันปลอมอย่างเดียวนะครับ เพราะผมบ่มีเงินเดือน บ่มีรายได้ ให้ผมก็มีอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดไว้หลาย ก็เฮ็ดให้เพิ่นเป็นหลัก ผมบ่มีหยังจักอย่างครับ หน้าตาก็บ่ดีเข้าแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัย สวัสดีครับ